สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่หนึ่งคันนะฮะก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะฮะ สีดำน้ำตาลใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำใหม่นะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะตัดด้วยสีน้ำตาลนะครับ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าใส่กันลายพร้อมเลยนะครับ ส่วนราคานะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะครับ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะ สีดำน้ำตาลลายใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นี่ฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีดำด้านนะครับ สีนี้สวยมากนะครับ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาแล้วนะครับ ก็ ใส่ตะกร้าใส่กันลายพร้อมนะครับนี่ข้างหน้าเขาสวยมากนะครับ สำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นี่มีให้เลือกอยู่สี่สีนะฮะก็จะมีสีดำน้ำตาลตัวนี้นะครับ สีเทานะครับ สีดำกับสีเทานี้จะเป็นสีด้านนะครับ แล้วก็อีกสองสีก็จะเป็นสีเขียวกับสีขาวนะครับ สองสีนี้ก็จะเป็นสีเงานะครับ ส่วนราคาก็เท่ากันนะครับ เงินสด ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับสำหรับเงินสดนะครับ ส่วนเงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับค่างวดส่งยาวสุดได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ สองพันแปดสิบ บาทนะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ นี่ฮะสีของเขาสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เลยนะครับ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับ เติม หนึ่งจุดสี่ นี่ขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ประหยัดมากนะครับ ใช้ดีมากนะครับ แล้วก็ขายดีนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ช่วงนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็ก ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านสีดำด้านนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่สองรุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กกับรุ่นล้อซี่ลวดนะฮะ ล้อซี่ลวดนี่ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ส่วนล้อแม็กตัวนี้ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับ ล้อแม็กก็จะแพงกว่าอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เนี่ย ข้างหลังเขาสวยนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าไฟท้ายนี่จะเป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ สวยงามมากนะครับ ส่วนเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ตัวท็อปก็มีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับเนื้อสีก็จะเป็น สีดำด้านนะฮะส่วนฝาครอบเรือนไมล์ตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเงานะครับ แต่ว่าจดทะเบียนนี้จะเป็นสีดำน้ำตาลนะครับนี่สวยงามเลยนะฮะ โลโก้ก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะแล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้นะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับ เงินสด ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะฮะเงินผ่อนเครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับออกรถได้เลยทั้งงวดส่งยาวสุดสี่สิบแปดงวดนะครับ สองพันแปดสิบ บาทนะครับสี่สิบแปดงวดนะครับ บัตรใบเดียวออกได้เลยนะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับ นี่ฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีดำด้านนะครับสีนี้สวยมากนะครับ นี่ฮะ ใส่ตะกร้าใส่กันลายไปนี่สวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะฮะหนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ลูกเล็กนะแต่ชักยาวนะครับ เพราะว่าเน้นประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตรส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันได้ห้าปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่ต้องนำรถมาตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะครับพอต่อไปก็ สี่พัน นะครับแล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ สีดำน้ำตาลใหม่นี่สวยมากนะครับอันนี้ก็คือราคาใหม่นะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับเงินสด ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะเงินผ่อนเครดิตดีก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ บาทออกรถได้เลยทั้งงวด สองพันแปดสิบ บาทนะครับสี่สิบแปดงวด บัตรใบเดียวนะครับออกได้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามานะที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ